สวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้คิดดีทำดี Channel ขอนำเสนอเรื่องราวดีๆเช่นเคย สำหรับวันนี้ขอเสนอในหัวข้อ รวยง่ายกว่าที่คิด ชีวิตดีตั้งแต่ต้นปี หกหก เก้าต้นไม้มงคล รีบหามาปลูกไว้หน้าบ้าน จะช่วยเปิดดวงพาเงินไหลเข้าบ้าน ท่านผู้ฟังครับ เผลอแป๊บเดียว ก็จะเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้แล้ว ปฏิเสธไม่ได้เลย ว่าตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมา แต่ละคนเจอกับปัญหา และอุปสรรคในชีวิตมากมายหลายเรื่องแตกต่างกันไป แต่เชื่อแน่ว่าปัญหาที่หลายคนจำใจต้องพบเจอ ก็คือปัญหาเรื่องเงินเงินทองทอง เพราะปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นปีที่เศรษฐกิจย่ำแย่ จะทำมาหากินอะไรก็ลำบาก ฝืดเคือง ก่อนที่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะมาถึงในอีกไม่กี่วัน ครูบาอาจารย์ท่านแนะนำ เคล็ดลับการทำชีวิตให้ดี ตลอดปี หกหก หลายเคล็ดลับ และหนึ่งในเคล็ดลับที่เล่ากันปากต่อปาก ว่าได้ผลดีเกินคาด ก็คือไม้ดีมีมงคลเก้าอย่าง ให้รีบหามาปลูกไว้หน้าบ้าน ถ้าคนปลูกไร้วาสนา ก็จะนำพาวาสนามาให้ ถ้าบ้านนั้นขัดสนไร้เงินไร้ทอง ก็จะเรียกเงินเรียกทองให้เข้าบ้าน ช่วยเสริมสิริมงคล ให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง ร่ำรวย และประสบความสำเร็จ อีกทั้งบางต้นก็ยังสามารถให้ร่มเงา ประดับตกแต่งภายในสวนหรือภายในบ้านให้สวยงาม ตลอดจนฟอกอากาศให้บริสุทธิ์ สื่อถึงความหมายที่ดี เรียกขวัญ เสริมดวงชะตา รับทรัพย์ต้อนรับปีใหม่กัน เก้าไม้มงคลที่จะนำมาแนะนำมีดังนี้ครับ หนึ่ง ต้นรวยไม่เลิก หรืออีกชื่อ คือว่านรวยไม่เลิก นับว่าเป็นพืชไม้อวบน้ำ ตระกูลเดียวกันกับดอกลิลลี่ ไปจนถึงต้นบอระเพ็ด ลักษณะส่วนหัวจะกลม สีเขียวอมขาว ส่วนใบจะเรียวยาว อวบเป็นรูปหอก ทำให้ปลายใบดูแหลม ลำต้นจะสูงไม่เกิน สามสิบ เซนติเมตร และกว้างประมาณ ห้า เซนติเมตร เมื่อโตเต็มที่ แล้วที่สำคัญคือ เป็นต้นไม้ประดับที่ไม่มีผล จะมีดอกเพียงเท่านั้น มีความเชื่อว่า ถ้าต้นรวยไม่เลิกออกดอกเมื่อไหร่ นั่นหมายถึงการมีโชคลาภ ยิ่งออกดอกมากเท่าไหร่ ผู้ปลูกก็มักจะเหมือนได้รับโชคมากขึ้นเท่านั้น ปู่ย่าตายายยังได้บอกคาถาบูชาต้นรวยไม่เลิก ที่ต้องท่องเวลาจะปลูกและขณะรดน้ำ คือท่องนะโมสามจบ และต่อด้วยการท่องว่า มหาลาโภโหตุภวันตุเม ว่าทั้งหมดสามจบ ก็เป็นอันเสร็จพิธีการเสริมดวงครับ ต้นรวยไม่เลิกนั้น จะดูแลง่ายมากๆ เขาค่อนข้างชอบแสงแดดรำไรอ่อนๆ แม้ตัวเขาเองเป็นว่านที่มีน้ำเยอะอยู่แล้ว แต่ก็ต้องการน้ำมากๆเช่นกัน จึงควรรดน้ำให้ชุ่มดินและใบ วันละสองครั้งเช้าเย็น นอกจากจะช่วยเสริมโชคลาภแล้ว ต้นรวยไม่เลิก ยังสามารถปลูกในห้องนอนได้ด้วย เพราะสามารถช่วยฟอกอากาศในบริเวณนั้นให้บริสุทธิ์ได้ดี หรือจะนำไปปลูกในกระถางเล็กๆ ที่ห้องทำงานก็ดีเช่นกันครับ จะช่วยเสริมโชคลาภ สร้างอากาศบริสุทธิ์ ว่ากันว่า ต้นรวยไม่เลิก นับว่าเป็นต้นไม้ประดับที่มีประโยชน์รอบด้าน ทั้งในทางที่จับต้องไม่ได้อย่างโชคลาภ หรือในด้านที่สัมผัสได้อย่างจริงจัง คือต้นรวยไม่เลิก สามารถฟอกอากาศในสถานที่ที่ปลูกให้น่าอยู่ยิ่งขึ้นครับ สอง ต้นเศรษฐีพันล้าน ครับ เพียงแค่ได้ยินชื่อก็รู้ทันทีเลย ว่าต้นเศรษฐีพันล้านนั้น เป็นไม้มงคลที่เสริมเกี่ยวกับเรื่องเงินทอง โดยจะแปรเปลี่ยนคุณสมบัติในด้านการเสริมสิริมงคลไปตามเจ้าของบ้าน ซึ่งเชื่อกันว่า ถ้าปลูกไว้ในเขตบ้าน ที่อยู่อาศัยกันเป็นครอบครัวใหญ่ ต้นไม้ชนิดนี้จะช่วยเพิ่มความมั่งคั่ง ให้กับฐานะของสมาชิกในครอบครัว และสิ่งใดที่เกี่ยวกับทรัพย์สินก็ไม่ติดขัด ถ้ายิ่งมีอาชีพที่ต้องจับเงินอยู่ตลอดเวลาด้วย ก็ยิ่งลื่นไหลดี เช่นพนักงานธนาคาร ค้าขาย งานบริการที่รับรายได้รายวัน ถ้าปลูกไว้ในเขตร้านค้า ก็จะช่วยทำมาค้าขึ้น หยิบจับสิ่งใดก็เป็นเงินเป็นทองได้โดยง่าย ช่วยเรียกลูกค้าคุณภาพ ให้มาอุดหนุนอย่างต่อเนื่อง จนกลายเป็นขาประจำ พร้อมทั้งมีคนสนับสนุน ให้การค้าเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป นอกจากนี้นะครับ ก็ยังมีอีกหนึ่งความเชื่อที่บอกว่า หากเราบำรุงต้นเศรษฐีพันล้าน ให้มีความสมบูรณ์ดี ใบมีสีเขียวสวย ไม่อมส้มอมแดง และให้ต้นอ่อนจำนวนมาก ผู้ปลูกจะมีโชคลาภเข้ามาหาตัวไม่ขาดสาย ทั้งโชคแบบลาภลอย และโชคที่จะได้จากคนที่รู้จัก ขอแนะนำตำแหน่งที่เหมาะสม แก่การปลูกภายในบริเวณบ้าน ครับ เนื่องจากต้นเศรษฐีพันล้านเป็นไม้อวบน้ำขนาดเล็ก จึงนิยมปลูกลงในกระถาง เพื่อให้ย้ายไปมาได้สะดวก เมื่อเริ่มเพาะปลูก และยังมีขนาดไม่เกินฝ่ามือ หลายคนนิยมปลูกไว้ภายในบ้านเลย แล้วยกต้นมารับแดดในยามเช้าบ้าง หรือวางตามระเบียง ที่จะมีแดดส่องถึงในช่วงเวลาหนึ่ง หากโตเกินกว่านั้นก็ควรจะตั้งไว้นอกบ้าน โดยที่ที่เหมาะสมที่สุด จะเป็นทิศตะวันออกหรือทิศตะวันออกเฉียงเหนือครับ นอกจากนี้ ถ้าต้องการนำลงดิน แล้วปล่อยให้โตเป็นกอใหญ่ ก็สามารถปลูกชิดกับตัวบ้านได้เลยครับ เพราะต้นเศรษฐีพันล้าน จะมีรากค่อนข้างสั้น จึงไม่ทำลายสิ่งที่อยู่ข้างเคียงต้นเศรษฐีพันล้านได้ครับ สาม ต้นช้อนเงินช้อนทอง เป็นต้นไม้มงคลความหมายดี เรียกทรัพย์สินเงินทอง ที่คนทำมาค้าขายมักปลูกไว้กวักเงินกวักทองให้ไหลมาเทมา เป็นต้นไม้ที่ปลูกง่าย แถมยังช่วยฟอกอากาศ เป็นไม้ต้นทรงพุ่มกลม ใบมีลักษณะเป็นใบเดี่ยว หนา สีเขียวสดเป็นมันเงา ใบเป็นรูปวงกลม ขึ้นเรียงตัวกันแบบสลับไปมา บริเวณปลายใบ และโคนใบจะโค้งมน มีขอบใบเรียบ เชื่อกันว่าบ้านใดปลูกต้นช้อนเงินช้อนทองไว้ จะช่วยเสริมความเป็นสิริมงคลทางด้านโชคลาภ เหมาะกับคนค้าขายหรือทำธุรกิจ แต่ปัจจุบันต้นนี้ก็กำลังเป็นที่นิยมในเกือบทุกบ้าน เพราะความที่เลี้ยงและดูแลง่าย และใช้พื้นที่ไม่เยอะ ส่วนการดูแลต้นช้อนเงินช้อนทองนั้น เป็นต้นไม้สายพันธุ์ที่ชื่นชอบแสงแดด เหมาะกับการปลูกนอกบ้าน แต่ก็สามารถปลูกต้นช้อนเงินช้อนทอง เป็นไม้ประดับภายในบ้านได้ด้วย แต่ต้องนำออกมาตากแดด สักประมาณสัปดาห์ละครั้งนะครับ เพื่อต้นไม้ได้รับแสงอย่างเพียงพอ โดยปริมาณแสงที่เหมาะสมในแต่ละวัน คืออยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง หากโดนแดดจัดมาก ใบอาจจะหงิกงอได้ ส่วนการให้น้ำ แนะนำให้รดน้ำในช่วงเช้าไม่เกิน เก้าโมง ประมาณ สอง ครั้งต่อสัปดาห์ครับ ไม่ควรรดน้ำบ่อยจนเกินไป เพราะอาจทำให้รากเน่าได้ สี่ ต้นโป๊ยเซียนแคระครับ หากใครที่สนใจต้นไม้มงคล เก้า อย่าง ปลูกแล้วรวย แต่มีพื้นที่จำกัด หรือจะต้องปลูกบนโต๊ะทำงาน ก็แนะนำว่าสามารถเลือกปลูกต้นโป๊ยเซียนแคระได้ เนื่องจากมีต้นขนาดเล็ก สวยงาม เลี้ยงง่าย อีกทั้งยังเชื่อว่า หากออกดอกแปดดอก จะทำให้ผู้ปลูกได้รับโชคลาภ เงินทองไหลมาเทมา และอยู่เย็นเป็นสุข จึงทำให้คนส่วนใหญ่นิยมปลูกไว้บนโต๊ะทำงานครับ ห้า ต้นกวากมรกต เป็นต้นไม้มงคลปลูกในที่ร่ม เป็นไม้ประดับ มีใบสีเขียวมันเงา สามารถปลูกได้ทั้งในคอนโด ออฟฟิศที่ทำงาน หรือแม้จะเป็นบ้านขนาดเล็ก เพราะไม่ต้องใช้พื้นที่เยอะครับ นิยมปลูกในร่ม ที่เขาไม่ต้องการแสงแดดโดยตรง ขอแค่มีแสงสว่างรำไรก็พอ สามารถเจริญเติบโตได้ดีในอุณหภูมิ สิบแปดถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส และที่สำคัญเหมาะสุดๆครับกับคนที่ไม่ค่อยมีเวลา เพราะกวักมรกตชอบน้ำน้อย ไม่จำเป็นต้องรดน้ำบ่อย แค่สัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งก็เพียงพอ และใส่ปุ๋ยละลายน้ำรดเพียงเดือนละครั้ง แค่นี้ก็ทำให้กวักมรกตผลิใบใหม่ และแตกหน่อเติบโตสวยงามได้แล้ว ข้อดีอีกอย่างของกวักมรกตคือเติบโตง่าย ตายยาก สามารถปรับตัวเข้ากับหลากหลายสภาพอากาศ และที่สำคัญที่สุด กวักมรกตเป็นต้นไม้ที่ช่วยดูดสารพิษ และกรองอากาศได้จริง รวมถึงช่วยคายออกซิเจนออกมาในตอนกลางคืนอีกด้วย หากใครที่กำลังมองหาต้นไม้ฟอกอากาศอยู่ รับรองว่าจะต้องมีกวักมรกตอยู่ในใจเป็นอันดับต้นๆแน่นอน หากจะว่ากันด้วยเรื่องของความเชื่อ โดยทั่วไปมักนิยมปลูกกวักมรกต เพราะเชื่อว่าจะช่วยเพิ่มความโชคดี ส่งเสริมโชคลาภ เรียกเงินเรียกทองเข้าบ้าน และหากใครปลูกต้นไม้มงคล ต้นกวักมรกตนี้ให้ออกดอกได้ ก็จะยิ่งส่งเสริมโชคลาภ คิดสิ่งใดก็สมปรารถนา นับว่าเป็นต้นไม้มงคลปลูกในร่ม ที่ส่งเสริมในด้านโชคลาภและความร่ำรวยนั่นเอง หก ต้นวาสนา ต้นไม้มงคลรวยทรัพย์ต้นใหญ่ มีใบเรียงเดี่ยวเรียวยาว นิยมปลูกไว้บริเวณหน้าบ้าน เนื่องจากเมื่อเข้าสู่ช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงมกราคมของทุกปี ต้นวาสนาจะเริ่มออกดอก จะส่งกลิ่นหอมไปทั่วบริเวณ อีกทั้งมีความเชื่อที่ว่า จะทำให้มีโชคลาภเข้ามา ทำสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จ หลายคนจึงนิยมปลูกต้นวาสนา ที่เป็นเสมือนต้นไม้มงคลเรียกทรัพย์ไว้หน้าบ้านกันครับ เจ็ด ต้นว่านเสน่ห์จันทร์ขาว ซึ่งมีลำต้นอวบ ใบขนาดใหญ่คล้ายใบบอน ที่สำคัญมีกลิ่นหอมอ่อนๆ ทำให้กลายเป็นต้นไม้มงคล ปลูกในร่มหรือในบ้าน เนื่องจากไม่ชอบแสงแดดมากนัก สำหรับความเชื่อนั้น คนไทยส่วนใหญ่เชื่อกันว่า เป็นต้นไม้มงคลที่ช่วยเสริมเรื่องมหาเสน่ห์ ทำให้คนนิยมชมชอบ หรือเรื่องเนื้อคู่ครับ แปด ต้นเศรษฐีเรือนใน คือเป็นพืชล้มลุก มีลักษณะลำต้น พุ่มหนาคล้ายกับตะไคร้ ใบยาวเรียว สีสันสวยงาม มีทั้งสีครีม สีเหลืองอ่อน สีเขียวอ่อน และสีเขียวเข้มตามลำดับ แม้ว่าจะได้ชื่อต้นเศรษฐีเรือนใน แต่ต้นไม้มงคลปลูกหน้าบ้านต้นนี้ จึงเน้นส่งเสริมเมตตามหานิยม ป้องกันพยันตรายได้ครับ และต้นที่เก้า ต้นเงินไหลมา นี่ก็นับว่าเป็นพันไม้เลื้อยที่มีเถายาว ลำต้นมีความยาวประมาณ สิบถึงยี่สิบ เมตร มีลำต้นกลมสีเขียว ผิวลำต้นเกลี้ยงเป็นข้อห่างๆ และมีรากออกตามข้อ ลำต้นแต่ละข้อก็จะมีกาบใบหุ้มอยู่ ใบเดี่ยวออกดอกตามข้อสลับกัน ซึ่งมีก้านใบยาวประมาณ สิบถึงสิบห้า เซนติเมตร ใบเป็นแฉกประมาณ ห้า แฉก ขนาดใบจะกว้างประมาณ สามถึงห้า เซนติเมตร ยาวประมาณ สิบถึงสิบห้า เซนติเมตร ใบเป็นแฉกลึกเข้าหาโคนใบ ส่วนปลายใบเรียวแหลม พื้นใบมีสีเขียว และมีสีเหลืองปนอยู่ที่บริเวณเลยเส้นใบเล็กน้อย ถ้ามีอายุมาก จะออกดอกตรงส่วนยอด ลักษณะดอกคล้ายกับดอกของบอน เป็นไม้มงคลนาม คนไทยโบราณเชื่อว่า บ้านใดปลูกต้นเงินไหลมาไว้ประจำบ้านแล้ว จะทำให้เกิดความมั่งมีร่ำรวย เงินทองไหลมาสู่บ้านและผู้อยู่อาศัย และยังมีความเชื่ออีกว่า ต้นเงินไหลมา ยังช่วยสร้างความเป็นเสน่ห์แก่บ้านและผู้อยู่อาศัย เพราะลักษณะใบของต้นเงินไหลมา มีสีสันสวยงาม สีกลางใบคล้ายสีเงิน เพื่อเป็นสิริมงคลแก่บ้านและผู้อยู่อาศัย ควรปลูกต้นเงินไหลมาในทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ครับ ส่วนเวลาปลูกก็ควรปลูกในวันอังคาร เพราะคนโบราณเชื่อว่า การปลูกไม้เอาคุณทางใบให้ปลูกในวันอังคารครับ ท่านผู้ฟังครับ เรื่องของความเชื่อและความศรัทธา เป็นเรื่องส่วนบุคคล คนเราทุกคนต่างก็มีความเชื่อและความศรัทธาที่แตกต่างกันออกไป และเพื่อเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นอกจากเราจะหาต้นไม้มงคลมาปลูกแล้ว เราชาวพุทธก็ยังมีความเชื่อในเรื่องของผลบุญและผลกรรม เราต้องคิดดี พูดดี ทำดี แล้วสิ่งดีๆ อย่างเงินทอง ความร่ำรวย ก็จะวิ่งเข้ามาหาเราครับ ขอบพระคุณเนื้อหาที่มาข้อมูล ที่ได้นำเรื่องราวดีๆ มาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอบพระคุณท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขอทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ